มาดูตัวอย่างเรื่อง integrate มาดูวิธีทำนะ ลอกโจทย์ลงมาก่อน จัดรูป จัดรูป integrate อะถ้าตัวส่วนเป็นกำลังหนึ่ง เราจะไม่ย้าย แต่ถ้าไม่ใช่หนึ่งให้ย้ายขึ้น แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่หนึ่งให้เราย้ายขึ้นไปข้างบน ย้ายขึ้น ย้ายขึ้น x กำลังสามลอกมา กำลังสี่ย้ายขึ้นมาข้างบนกลายเป็นกำลังลบสี่ หนึ่งตรงนี้ไม่ต้องเขียนแล้ว แล้วก็บวกห้า กำลังสองย้ายขึ้นไปข้างบน กลายเป็นกำลังลบสอง จากกำลังติดบวกย้ายขึ้นไปข้างบนกลายเป็นกำลังติดลบ จากนั้นเราจะกระจาย integrate เข้าไปทั้งสามก้อน ถ้ามันบวกหรือลบกันอยู่ สามารถกระจาย integrate เข้าไปได้ เป็น integrate x กำลังสามแล้วก็ dx ก้อนที่สองดึงลบออกแล้ว integrate x กำลังลบสี่แล้วก็ dx ก้อนที่สามดึงห้าออก integrate x กำลังลบสองแล้วก็ dx integrate กำลังมันจะบวกเพิ่มไปหนึ่ง กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น ถ้าเราเจอยกกำลังตัวเลข เข้าสู่ integrate u กำลัง n du u คือตัวแปร n คือตัวเลข ตามสูตรนะ มันจะได้ u แล้วกำลังบวกเพิ่มไปหนึ่ง กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น แล้วก็บวกสี่ เพราะฉะนั้นมาดูตรงนี้ x กำลังสามได้กำลังบวกเพิ่มไปหนึ่งเป็น x กำลังสี่ สี่ก็ต้องส่วนสี่ลบลอกมา ลบสี่บวกเพิ่มไปหนึ่งกลายเป็นกำลังลบสาม ลบสามก็ต้องส่วนด้วยลบสาม ลบสองบวกเพิ่มไปหนึ่งกลายเป็นกำลังลบหนึ่ง ลบหนึ่งก็ต้องส่วนด้วยลบหนึ่งแล้วก็บวกสี่แล้วก็ตอบ จัดรูปหนึ่งบรรทัด จัดรูปจัดรูปก้อนหน้าลอกมา ลบไปเจอลบข้างหน้ากลายเป็นบวก ย้ายกำลังติดลบลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดบวก เพราะฉะนั้นข้างบนใส่หนึ่งไว้ ส่วนสามเหมือนเดิมกำลังลบสามย้ายลงมาข้างล่าง เป็นกำลังบวกสาม มาดูก้อนที่สามลบไปคูณบวก ได้ลบ ห้าลอกมาหนึ่งไม่ต้องเขียนนะ กำลังติดลบหนึ่งย้ายลงมาข้างล่าง กลายเป็นกำลังติดบวกหนึ่ง แล้วก็บวกสี่ แล้วก็ ตอบ โอเคเสร็จ